ประวัติและปฏิปทา พระอาจารย์ลีธมฺมธโร หรือท่านพ่อลี ธมฺมธโร สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปป์สุดท้ายทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังประวัติและปฏิปทาของท่านพ่อลีกันต่อครับ เมื่อท่านพ่อลีได้นึกถึงคำที่หลวงปู่มั่นท่านเคยสั่งไว้ ท่านจึงได้พักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง 2-3 วัน แล้วก็ออกเดินทางจากวัดไปถึงอำเภอสะเก็ดท่านได้เข้าไปพักในถ้ำมืด ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่แปลกน่าอัศจรรย์ บนยอดเขามีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง สันนิษฐานไม่ได้ว่าสร้างไว้ตั้งแต่ครั้งไหน กลางเขามีช่องโหว่เป็นรูลึกลงไปในพื้นเขา พอเดินลงไปก็พบท่อนไม้สักทอดเป็นสะพานข้ามเหว ท่านได้เดินไต่ตามท่อนไม้สักจนถึงแท่นหินอีกฟากหนึ่งของเหว ปรากฏว่ามีลานหินกว้างขวางพอเดินต่อไปอีกสักพักก็มีแต่ความมืดมองไม่เห็นแสงสว่าง ท่านจึงได้จุดไฟแล้วเดินต่อไป พอเดินต่อไปอีกท่านก็พบสะพานอีกแห่งหนึ่ง สะพานนี้เป็นสะพานไม้สักทั้งลำต้นพาดไปยังหินอีกก้อน ถึงตอนนี้ท่านรู้สึกได้ว่าอากาศเริ่มเย็น พอเดินข้ามสะพานนี้ไปก็ไปถึงลานหินราบเรียบกว้างขวางคะเนดูว่าบรรจุคนได้ไม่ต่ำกว่า 3,000 คนภายในพื้นถ้ำเป็นคลื่นดูคล้ายน้ำพัดเป็นระลอก ท่านได้มองเห็นหน่อหินหน่อหนึ่งหน่อหินหน่อนี้โตประมาณ2อ้อมแขนสูงประมาณ3 วามีสีขาวเหมือนปุยเมฆตั้งตรงพุ่งขึ้นไปบนเพดานรอบๆหน่อหินก้อนนี้มีหินเป็นปุ่มๆคล้ายกับปุ่มของของติดๆกันลักษณะที่เป็นปุ่มสูงประมาณ1 ศอกระหว่างปุ่มลึกและดูราบลื่นขาวโพลนสวยงามเป็นอย่างยิ่งแต่ภายในนั้นอากาศทึบไม่มีแสงสว่างเข้าถึง ท่านพ่อลีจึงนึกขึ้นได้ว่าหลวงปู่มั่นท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ในพื้นถ้ำนั้นมีพญานาคเข้าไปนมัสการท่านบอกว่าหน่อหินก้อนนี้เป็นพระเจดีย์ของพญานาค ท่านพ่อลีก็นึกอยากจะนอนอยู่สักหนึ่งคืนแต่ภายในถ้ำอากาศทึบรู้สึกอึดอัดมากหายใจไม่ค่อยสะดวกจึงไม่กล้าอยู่ท่านจึงเดินกลับออกมา เขาลูกนี้อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณ3 กิโลเมตรชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่าเมื่อถึงเวลาเข้าพรรษาเขาลูกนี้จะส่งเสียงร้องถ้าปีไหนมีเสียงร้องดังมากก็จะมีฝนดีทำไร่ทำนาก็จะได้ผลผลิตดีมาก วันนั้นท่านได้เดินทางกลับมาพักอยู่ที่บ้านป่าแห่งหนึ่งเขตอำเภอดอยสะเก็ด เมื่อได้พักผ่อนพอสมควรจึงได้ออกเดินทางต่อไปยังบ้านโป่ง ท่านพ่อลีได้พบพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อเขียนซึ่งเคยอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพ่อลีจึงถามพระเขียนว่า ทราบหรือไม่ว่าพระอาจารย์ไปไหน พระเขียนก็ตอบว่าไม่ทราบ ท่านพ่อลีจึงชวนพระเขียนเดินทางธุดงค์ไปอำเภอดอยสะเก็ดอีก ท่านทั้งสองได้ไปพักอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากหมู่บ้านมากตั้งอยู่ในกลางดงลึก ถ้ำแห่งนี้เขาเรียกกันว่าถ้ำบวบทอง ที่เรียกกันอย่างนี้ก็เพราะว่าภายในถ้ำนี้มีขี้ทองคำไหลออกมาติดอยู่ในแอ่งน้ำก่อนที่จะไปถึงถ้ำแห่งนี้ต้องเดินบุกป่าไปประมาณ10 กิโลเมตรที่ถ้ำแห่งนี้ชาวบ้านญาติโยมลือกันว่ามีผีดุมากถ้าใครเข้าไปค้างคืนในถ้ำขณะนอนหลับอยู่จะมีผู้มาเหยียบขาบ้างเหยียบท้องบ้างเหยียบหลังบ้างจึงทำให้คนกลัวกันมาก เมื่อได้ยินข่าวลือท่านพ่อลีจึงต้องการจะพิสูจน์ว่ามีความเป็นจริงเป็นประการใดท่านจึงได้ชวนพระเขียนพักค้างอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน หลวงปู่มั่นท่านเคยเล่าให้ฟังว่าพระภิกษุชัยเคยเดินทางมาพักในถ้ำแห่งนี้หนึ่งคืนในคืนนั้นพระภิกษุชัยไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนเพราะได้ยินเสียงคนเดินเหยียบหินเข้าๆออกๆตลอดทั้งคืนถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่ลึกมากแต่หลวงปู่มั่นท่านเคยสั่งให้ท่านพ่อลีไปที่ถ้ำนี้ ผลการพิสูจน์ปรากฏว่าท่านพ่อลีไม่พบและไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยในคืนนั้นท่านพ่อลีจึงได้ชวนพระเขียนออกจากถ้ำบวบทองและได้มาพักอยู่ณที่แห่งหนึ่งและได้พบกับพระภิกษุอีกองค์หนึ่งชื่อพระเชยจึงได้ร่วมสนทนากันเป็นที่ถูกอัธยาศัยท่านพ่อลีจึงได้ชวนพระเชยเดินธุดงค์ไปในละแวกอำเภอดอยสะเก็ดอีกส่วนพระภิกษุเขียนได้ลาแยกทางไปพักที่บ้านโป่งตามเดิม อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่ท่านพ่อลีเดินธุดงค์กับพระเชยโยมได้สร้างที่พักให้ในป่าช้าอันกว้างใหญ่บริเวณป่าช้าแห่งนี้มีหลุมฝังศพอยู่ทั่วไปซึ่งเต็มไปด้วยกองฟอนเผาผีมีแต่กระดูกขาวโพลนเต็มไปหมดท่านพ่อลีได้พักอยู่กับพระเชยณบริเวณป่าช้านั้นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่งโยมได้นิมนต์พระเชยไปพักอยู่ณที่อีกแห่งหนึ่งท่านพ่อลีจึงต้องพักอยู่ที่ป่าช้าแห่งนั้นอยู่องค์เดียวที่พักอยู่ห่างจากกองฟอนเผาผีประมาณ3 วา รุ่งเช้าของอีกวันมีโยมถือกลวยดอกไม้ธูปเทียนมาตั้งแต่ดึกแล้วก็บอกกับท่านพ่อลีว่าจะเอาลูกศิษย์มาถวายท่านก็นึกอุ่นใจว่าต่อไปนี้เห็นจะหายกลัวเพราะในขณะนั้นตัวท่านเองก็รู้สึกกลัวมาหลายวันแล้วนั่งสมาธิจนรู้สึกตัวชาไปหมด วันนั้นพอฉันเสร็จแล้วช่วงเวลาสายๆท่านได้เห็นชาวบ้านหลายคนได้หามศพคนตายมาด้วย ศพนั้นไม่ได้ใส่โลงแต่ใช้ผ้าพันไว้ พอเห็นศพท่านก็นึกในใจว่าคราวนี้เราแย่แน่จะหนีไปหรือก็รู้สึกอยากอายชาวบ้านญาติโยมจะอยู่ต่อไปหรือก็กลัวนึกขึ้นมาได้ว่าที่โยมพูดเมื่อวานก่อนว่าจะเอาลูกศิษย์มาถวายคงจะเป็นศพศพนี้นี่เอง พอตกบ่ายเวลาประมาณ4 โมงเย็นโยมได้ทำการเผาศพใกล้ๆที่นอนของท่านทำให้ท่านได้เห็นศพนั้นชัดขณะศพนั้นถูกไฟเผาได้แยกแขนยืดขาขึ้นตัวเหลืองประดุจทาขมิ้นเผาตั้งแต่บ่ายจนค่ำตัวขาดแค่บั้นเอวตัวยังดำอยู่ในกองไฟ พอใกล้เวลาค่ำโยมพากันลากลับไปหมดเหลือท่านอยู่เพียงองค์เดียวท่านจึงรีบเข้าไปในกระต๊อบฝาใบตองทันที ท่านพ่อลีนั่งสมาธิห้ามจิตไม่ให้ออกไปนอกกระต๊อบจนกระทั่งหูดับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่มีสัญญากำหนดรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนความกลัวความกล้าไม่มีแต่จิตยังมีความรู้สึกประจำใจอยู่จนกระทั่งสว่าง พอสว่างพระเชยก็เดินทางกลับมาเมื่อมีเพื่อนท่านก็ค่อยอุ่นใจ ปกติพระภิกษุเชยจะชอบเทศชอบคุยทำให้ท่านพ่อลีฟังอยู่เสมอตัวท่านพ่อลีเองก็ได้แต่นั่งฟังเฉยๆแต่พอจะจับสำเนียงพูดได้ว่าทำไม่ได้จริงเหมือนอย่างที่พูด คือครั้งหนึ่งเคยมีโยมคนหนึ่งมาถามว่าท่านกลัวผีไหมพระภิกษุเชยก็ไม่ตอบไปว่ากลัวหรือไม่กลัวแต่กลับตอบว่ากลัวทำไมคนตายไปแล้วไม่มีอะไรวัวควายเป็ดไก่เมื่อตายไปแล้วโยมยังกินได้ท่านชอบพูดอย่างนี้เสมอมา ท่านพ่อลีได้ยินแล้วก็นึกในใจว่าพระอวดดีไม่แสดงความกลัวให้โยมทราบอย่ากระนั้นเลยวันพรุ่งนี้เราจะต้องทดลองเพื่อนคนนี้ดูว่าจะจริงแค่ไหนพอดีมีโยมในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางอำเภอสะเก็ดดอยมานิมนต์ไปท่านจึงบอกให้พระภิกษุเชยอยู่เฝ้าที่พักส่วนตัวท่านเองจะเป็นผู้รับนิมนต์เมื่อตกลงกันเสร็จท่านพ่อลีจึงได้เดินทางไปกับโยม วันรุ่งขึ้นท่านพ่อลีเดินทางกลับมาก็ไม่พบพระภิกษุเชยสอบถามชาวบ้านก็ได้ความว่า ในคืนวันที่ท่านรับนิมนต์ไปในหมู่บ้านนั้นมีคนเอาเด็กผู้หญิงที่ตายแล้วคนหนึ่งมาฝังในป่าช้าเวลากลางดึกพระภิกษุเชยได้เห็นเช่นนั้นก็รีบเก็บกลดเก็บบาตรและจีวรแล้วเปิดหนีไปในคืนวันนั้นตั้งแต่บัดนั้นท่านพ่อลีก็ได้จากกันกับพระภิกษุเชยต่างคนต่างไปคนละทางท่านพ่อลีก็มุ่งเดินทางกลับไปหาพระเขียนที่บ้านโป่งท่านได้พักอยู่กับพระเขียนเป็นเวลา 3-4 วันต่อจากนั้นท่านก็ได้เดินทางออกจากบ้านโป่งผ่านตำบลตำบลหนึ่งเรียกว่าตำบลห้วยอ้อมแก้วมีซากวัดเก่าๆผุๆมีพระพุทธรูปเก่าๆเมื่อได้ทราบดังนี้ก็อยากไปดูสถานที่นั้น ถึงระยะนี้ท่านรู้สึกเบื่อโยมเบื่อเพื่อนไม่อยากอยู่กับมนุษย์คิดแต่อยากจะไปอยู่บนยอดดอยแต่เพียงคนเดียวเมื่อเดินทางไปถึงห้วยอ้อมแก้วจึงเลิกไม่ยอมฉันอาหารฉันแต่ใบมะเดื่อและใบขี้เหล็กเพื่อจะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับมนุษย์อีกต่อไป บริเวณสถานที่นี้มีห้วยอ้อมวกไปเวียนมาเป็นห้วยตื้นๆแต่สงบเงียบสงัดวิเวกดีมาก อยู่มาวันหนึ่งเวลากลางคืนขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกระต๊อบปรากฏว่ามีแสงสว่างกลมโตมีความกว้างความยาวประมาณ1 เมตรครึ่งแสงนั้นพุ่งจากยอดเขาสูงแล้วมาจ่ออยู่ข้างกระต๊อบคืนนั้นท่านจึงได้นั่งสมาธิอยู่ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งสว่างนั่งอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งรู้สึกว่าลมหายใจหยุดลมไม่เดินเงียบสนิทรู้สึกสบายปลอดโปร่งไม่มีอาการง่วงเหงาหาวนอน ต่อมาท่านได้ย้ายลงไปอยู่ในเกาะอ้อมแก้วเพราะมีโยมคนหนึ่งได้มีศรัทธาสร้างกระต๊อบเล็กๆให้หนึ่งหลังยกพื้นพอพ้นพื้นดินฝาใบตอง เมื่อได้เข้าไปอยู่ในสถานที่นี้แล้วท่านได้ทำความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยวอดนอนฉันแต่น้อยๆแต่ละวันฉันแต่ใบมะเดื่อและใบขี้เหล็ก4 กำมือ ในขณะที่ท่านอยู่ในเกาะอ้อมแก้ววันแรกก็รู้สึกว่าสบายดีและไม่ปรากฏเหตุการณ์อะไรถึงวันที่สองเวลาประมาณ3 ทุ่มหลังจากสวดมนต์และได้เดินจงกรมเสร็จแล้วท่านได้ล้มตัวลงนอนหงายปล่อยอารมณ์พักผ่อนตามสบายแล้วก็หลับไปในขณะที่ท่านนอนหลับอยู่นั้นได้ปรากฏเหตุการณ์ขึ้นในนิมิต คือมีหญิงคนหนึ่งสวมเสื้อนุ่งผ้าถุงใบหน้าขาวรูปร่างสวยงามเขาบอกกับท่านว่าเขาชื่อนางสีดายังเป็นสาวโสดไม่มีสามีต้องการมาอยู่กับท่าน ท่านจึงได้ถามนางสีดาไปว่าเธออยู่ที่ไหน นางสีดาก็ตอบว่าเธออยู่บนยอดเขาสูงบนนั้นมีสถานที่กว้างขวางมีบ้านหลายหลังความเป็นอยู่สบายดีเธอขอให้ท่านพ่อลีไปเป็นสามีของเธอแต่ท่านพ่อลีไม่ยอม เธอได้อ้อนวอนอยู่หลายอย่างหลายประการแต่ท่านพ่อลีก็ยังไม่ยอมอยู่ดีเธอจึงพูดขึ้นว่าเมื่อไม่ยอมเป็นสามีก็ไม่เป็นไรขอให้ได้สมสู่เป็นชู้กันแต่ท่านพ่อลีก็ยังยืนกรานไม่ยอมอีกในที่สุดเมื่อเห็นว่าไม่มีทางเป็นไปได้ดังที่เธอปรารถนาจึงได้ตกลงกันว่าขอให้เราทั้งสองนับถือเป็นเพื่อนที่รักใคร่สนิทสนมกันมาก็แล้วกันเมื่อได้ทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอก็จากไป ในวันต่อมาเวลาประมาณบ่าย 2 โมงท่านได้ไปอาบน้ำที่ห้วยในห้วยแห่งนั้นมีขอนไม้ขอนใหญ่ล้มขวางห้วยอยู่โยมเล่าให้ฟังว่าห้วยนี้สำคัญนักตรงที่น้ำไหลออกมีพระเจดีย์องค์เล็กๆองค์หนึ่งแต่เป็นการน่าประหลาดว่าพระเจดีย์องค์นี้บางคราวคนก็เห็นบางคราวก็ไม่เห็นเมื่อได้ฟังโยมเล่าแล้วตัวท่านเองก็ไม่สนใจอะไรก่อนอาบน้ำท่านได้เก็บก้อนหินก้อนโตๆมาอุดน้ำให้ล้นขอนเพื่ออาบได้ง่ายพออาบเสร็จแล้วท่านก็ไม่ได้เก็บก้อนหินออก ตอนเย็นในวันเดียวกัน หลังจากที่ท่านสวดมนต์และเดินจงกรมเสร็จแล้ว เวลาประมาณ3 ทุ่มจึงได้ล้มตัวลงนอน แต่ก็ได้ปรากฏเหตุการณ์ขึ้น คือท่านรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนเอามือมาลูบขาทำให้ตัวชาไปถึงบั้นเอว ตลอดจนถึงศีรษะ เกือบหมดความรู้สึกนึกว่าตัวเองเป็นลม ท่านจึงรีบลุกขึ้นทำจิตให้เป็นสมาธิ จิตก็สงบแน่นิ่งใสสว่างท่านตัดสินใจว่าถ้าเราตายเราต้องยอม แต่ในใจท่านก็นึกว่าตัวท่านเองเป็นลม เพราะกินแต่ใบมะเดื่อและใบขี้เหล็กเป็นอาหาร พอจิตเข้าที่อาการที่เสียวชาก็ค่อยคลายหายออก เปรียบประดุจก้อนเมฆลอยผ่านแสงพระอาทิตย์ คลายออกไปข้างบน ข้างล่าง จนกระทั่งอาการเช่นนั้น คลายออกไปหมดดวงจิตก็กลับเป็นปกติ มีแสงสว่างพุ่งออกจากจิต ลอยไปจ่ออยู่ที่ขอนไม้ที่พาดอยู่ในลำห้วย แล้วท่านก็ได้ยินเสียงคนพูดว่า ให้ไปเก็บก้อนหินออกให้หมด เพราะทางนั้นเป็นทางเดินของปีศาจ พอรุ่งเช้า ท่านจึงได้ไปเก็บก้อนหินที่นำมาอุดไว้ออกหมด เพื่อให้น้ำไหลไปตามปกติ พอตอนค่ำวันนั้นก็มีเหตุการณ์ปรากฏขึ้นอีก แต่ไม่รุนแรง มาปะทะแค่ฝากระต๊อบที่ท่านพักอยู่ แล้วก็หายเงียบไป ท่านจึงล้มตัวลงนอน เพราะรู้สึกเพลียมาก จึงได้เคลิ้มหลับไป ขณะที่ท่านหลับอยู่นั้น ท่านก็ได้ฝันเห็นภาพภาพหนึ่ง มีสัตว์ชนิดหนึ่ง ตัวโตขนาดหมู เดินมาจากยอดน้ำตกเป็นฝูง หางสัตว์ที่เห็นนั้นมีขนปุกปุยเหมือนหางกระรอก หัวเหมือนแพะ พากันเดินลงมาตามลำห้วยอย่างมากมายก่ายกอง สัตว์เหล่านั้นได้เดินผ่านที่พักของท่านไป ต่อมาสักครู่หนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ30 ปี ใส่เสื้อสีคราม นุ่งผ้าถุงสีครามยาวเลยหัวเข่าเล็กน้อย ในมือถือวัตถุอย่างหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไร เธอได้พูดขึ้นว่า เธอเป็นคนประจำอยู่บนยอดน้ำตก เธอต้องเดินทางอย่างนี้ไปจนถึงทะเลเสมอ เธอบอกชื่อว่า เธอชื่อนางจัน คืนหลังต่อมาท่านก็ได้ทำการบำเพ็ญภาวนาอย่างเข้มแข็ง แต่ไม่ปรากฏเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้น ครับ และนี่ก็คือประวัติและปฏิปทาของท่านพ่อลีธรรมทโลในตอนที่ 6 ครับ สำหรับในคลิปนี้คัมภีร์กัปสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังและรับชม และถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของคัมภีร์กัปสุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับ สวัสดีครับ